สวัสดีครับแม่ย่าพารวยฮานอยปกติครับ ประจำวันอาทิตย์ที่สิบห้า เมื่อวานก็เข้าเลขแม่ย่าเพิ่นเต็มๆ บ่ต้องกลับเลยว่าซั่น อ่ะ มาเบิ่งกันครับ งวดวันอาทิตย์นี้ ฮานอยปกติครับ วันอาทิตย์สิบห้า ฮานอยปกติ
เพิ่ม
ที่สิบห้า
เอ้าลืมหนึ่ง หนึ่ง มีแปดมีหาง เด่นหนึ่งแล้ว อืม เอาตัวตุนใส่ดีกว่า
แกะ แกะให้หน่อย ป้าป้า
ป้าป้า
อ่า
ไปเฮือนดีครับ <laughs> ทำไม ให้ใบอันนี้
อ่ะ เรียบร้อยครับ สามแถวครับหกตัว ตัวแรกครับแถวแรกห้าหกหนึ่งแปด แถวสองครับมีสามตัวมีศูนย์เก้าแปดเก้าหกเก้าครับ แถวสามมีตัวเดียวครับมีหนึ่งหกครับ แต่วิ่งเพิ่น มีหนึ่งกับห้าครับ อ่ะ ฮานอยปกติสองแม่ย่าพารวยฝากกดไลค์กดติดตามกันครับ สวัสดีครับ